คือตอนนี้ทาง Garena ROV เขามีกิจกรรมให้โหวต creator นะครับ ซึ่งก็มี creator หลายคนเข้าร่วม challenge นี้ และหนึ่งในนั้นก็มีผมด้วย เฮ้ย คนแรกนี่ก็แบบพี่ไกหงิดที่เป็นไอดอล my idol ของผมในการเล่น ROV เลย คนที่สองก็ตลกโปกฮาชอบมาก ในความพากย์เสียงสนุกดูแล้วตลกมาก ส่วนพี่กิตในคนที่สามนี่โอ้โหผมผมชอบ เวลาผมฝึกเล่น ROV ฝึกนาคอสที่ผมไปดูคลิปพี่แกอันดับต้นๆเลยนะ ต่อไปก็คุณเขต โอ้โห นี่มันเพื่อนรักของผมเองนะครับผมสมแล้วล่ะที่ได้ เจ็ดพันห้าร้อยโหวตเอ๊ะแต่ไอคนต่อไปเอ๊ะคนที่อยู่ข้างล่างไงมูเหมียวนี่ได้ข่าวว่าเขาเขาหล่อเขาตลกด้วย อืมเล่นเล่นก็เก่งแล้วออกชอบออกอาโกนี่แล้วก็เหมือนจะชอบเหมา <laughs> อันนี้มันเป็นจุดขายด้วยปะอันนี้ว่าเขาเรียกจุดขายด้วยปะแถมอีกอย่างโซหล่อ smart handsome นี่เอาไปเลยห้าร้อยโหวต <laughs> เอ้ยแต่ได้ข่าวว่าคนนี้เล่นเหมือนจะเล่นนาคอสเก่งด้วยนะ คนที่ชื่อมูเหมียวเนี่ยแบบ step ล็อกจอซิกแซกอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยสุดเท่สุดตึง เนี่ยก็ฝากไปโหวตด้วยนะครับผมฝากไปโหวตด้วยอันนี้ผมก็โหวตตัวเองไปแล้วผมโหวตไปสามโหวตเลยในระหว่างที่ผม stream ผมก็ไลฟ์หาคะแนนเสียงไปด้วย แล้วก็มีคนมาให้ challenge มากมาย บอกว่าพี่ถ้าพี่ทำแบบนั้นผมจะโหวตให้พี่นะ พี่ทำแบบนี้ผมจะโหวตให้พี่นะ จนมาถึง challenge นี้นาคอสออกสายเวทโหวตแน่แต่พี่ต้องออกของเวท ใช่เหรอโอ้ยมาดิ <laughs> ผมพร้อมทำทุกอย่างเพื่อแลกแต้มอ่ะเออหนึ่งเสียงก็มีความหมายครับผม แค่หนึ่งเสียงก็มีความหมาย ถ้าผมออกเวทแล้วพวกคุณโหวตให้ผมผมก็ยอมอ่ะเอาดิอย่าท้าผมนะได้เหรอ โอ้ยใช่ด้วย ได้พวกคุณพูดแล้วนะคุณผม cap ไปก่อนผม cap ไปก่อนไหนไหนอะเอา cap cap ไปละนี่ cap เลยอืมเรียบร้อย บิดโดนนะบิดโดน ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอ หากใครที่กำลังอยากจะเติมคูปอง ROV อยู่แล้วก็ ผมขอแนะนำ Gas Top Up บริการเติมเกม ผมขอเคลมว่าเป็นร้านที่ดี ถูกรวดเร็วมูเหมียวขอการันตี ใช้แค่ Open ไอ ดี แล้วชีวีจะเบิกบานบานบาน เปิดให้บริการมามากกว่า สี่ ปี การันตีโดยผู้ใช้กว่า สองแสน คน และจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย หากใครที่สนใจลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับ หรือจะ add ไลน์ Gas Top Up ก็ได้นะ อย่าลืมว่าคิดจะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up โอเค มาชิ้นแรกโลกิเคิร์สไอโซ
หา
เสียงคุ้นๆน่ะ เออนายนายที่เล่นฟอร์เรนน่ะ นายเคยแบบ นายเคยติดคีล่าอันอันดับแปดปะที่แบบไม่ส้มอ่ะใช่ปะ <laughs> เราแค่ถามเฉยๆนะแบบว่าเผื่อใช่อะไรอย่างเงี้ย อืมยีน่าอันดับแปดเลยนะทุกคนแต่แบบแต่ไม่ส้มอ่ะ
ให้พี่เดินสะดวกเถอะ
<laughs> First blood ด้วย แซวเลย
ลุมผมอ่ะ
มันลืมผม <laughs> โอ้จานอย่าทำให้เสียชื่อจานเคยกอเลียนมาแล้วนะ ไอเด็กนี่เฮ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว จานจานใจเย็นไม่เอาสองตัวนะจานโอ้จานโอเค ผมมาแล้วมาแล้ว รอแป๊บนึงนะครับ นี่ผมกำลังไปจบบน ฮึบปั๊บ โอเคสวย มาเลยพลังแห่งโลกิเคิร์ดเริ่มมาเริ่มมาอย่างนี้ผมต้องเอา Boomstick ด้วยป่ะเนี่ย ไม่ผมว่าน่าจะต้องเป็นเอ่อเป็นรองเท้ารองเท้าตีไวเฮ้ย ชิปให้แล้วลาก่อนจ้าอลิซัง สู้เขานะ อาโกนี่ผมกำลังจะมาถ้าสมมุติว่าอาโกนี่ผมมาทุกอย่างจะดีขึ้น นะพวกคุณจะไม่โดนกด อุ้ยรัดได้ปะเนี่ย กลัวเข้าไปแล้วโดนยกจังเลย โอ้โห กดไม่ทัน กดทันแหละแต่กะไม่ถูกเมื่อกี้ก็เลยเรียบร้อยเลยโดนแย่ง ปั๊บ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  โอ้ damage อยู่ไหนโอเค เมื่อกี้แบบตีเป็นวันเนี่ยจริงๆนาคอสไม่ควรเข้าไปตีอย่างนั้นนะผมโอ้ no no เกือบโดนแล้วไง ดีนะเห็นก่อนไม่งั้นน่าขิดแน่นอนโอเคต่อไปผมเป็นขอเป็นรองเท้ากันซีซีแล้วกัน นะแบบโดนคออะไรอย่างเงี้ยจะได้หนีได้ ไปจ้ะ ใช่ไม่ว่ายังไงเราก็ต้องมีตังค์ไว้ก่อนเนี่ยยีน่า เขาเห็นผมแล้วเขาน่าจะ ไม่ค่อยกล้าเล่นเฮ้ยไม่ค่อยกล้าเล่นเท่ากับ อ๋อเขามีเพื่อนอยู่ เฮ้ยโอ้ฟลอเรนติโนโอ้ยคุณครับคุณกลับไปเล่นคีล่าไหมครับผม เนี่ยแลกกับผมเลยเดี๋ยวผม off ให้ <laughs> เอาปิงปิง <laughs> โอเคโอเคเข้าใจเข้าใจ รองเท้าเจาะเวทเลยเหรอได้ถามจริง ก็มาดิครับได้เลยผมทำทุกอย่างได้เพื่อแต้มอ่ะขอแค่พวกคุณโหวตให้ผมก็เพียงพอ วิ สวยโยอยู่นะ โอ้ยฟอเรนโยนไม่พักเลยอะทุกคนดูดีฟอเรนติโน คุณตั้งใจเล่นหน่อยสิครับเอ้ยชิปแล้วดีนะมันยกไม่โดน สุดยอดครับผมอืมเดี๋ยวว่าอาจารย์ <laughs> ผมไม่ได้ว่านี่ผมแบบว่ากระตุ้นไงกระตุ้นกระตุ้นให้อาจารย์แบบมีแรงฮึดสู้นะครับผมเอ่อ ต่อไปต้องเป็น อันนี้ก่อนแล้วกันอ่า ดาบแซดเลยชิ้นแรก เอาแล้วฟอเรนไปแล้วได้ป้อมหรือเปล่า ขอให้ได้นะ โอเคครับผมกำลังไปจ้า ทันปะเนี่ย โอ้ไม่ทัน เออจะว่าไป object ผมยังไม่ได้เลยเฮ้ยแต่เพื่อนบวก โอ้โห นัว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 เลยนัวนัวเลยอย่างงี้ ไม่รู้ผมจะฟาร์มไปทำไมด้วย ฟาร์มไป damage ก็เท่าเดิม <laughs> เออจริงนะ วายหลบ รัศมีการยิงเฮ้ยฮัลโหล เฮ้ยคุณคุณคีล่าท็อปเซิร์ฟครับคุณคุณจะมาเล่นแบบนี้ใน stream ผมไม่ได้นะคุณแสดงให้คนอื่นเขาดูหน่อยสิครับว่าเอ่อว่าว่าคุณน่ะไม่ได้มีดีแค่คีล่าครับ <laughs> คุณครับคุณอย่างเงี้ยคุณอย่างเงี้ยอ๋อผมพยายามอยู่โอเคโอเค <laughs> ชิวห้าแล้ว
ดาวเพิ่งไปโหวตเพิ่มให้คุณมูม่าว่าแต่ Gastopup นี่ทักเติมเกมได้ทางไหนคะหาร้านใหม่อ้ยู่ห้าร้อยห้าสิบห้า
โอ ย ทางแอปแอปเขียวเลยครับทางแอปเขียวเลยครับ พี่การผมขายตรงอย่างเงี้ยพี่การมีแบบโบนัสพิเศษให้มูเหมียวไหมอะ <laughs> คนลุกสู้เลยครับ เอาแล้วงี้ผมต้องมีโบนัสนะ มาเดี๋ยวต่ออากูนี่เลยโซ่จาน จานเจยต้องงี้เอาแล้วว่าฟลอเรนติโนอุ้ยสบประมาทไม่ได้จริงคนคนนี้เอาเขาไม่ลงนะ
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
ต่อไป item ที่ทุกคนกำลังรอคอยกำลังจะมาถึงในอีกไม่ช้า มาแล้ว เศษเสี้ยวของสิ่งมหัศจรรย์อันดับสองของโลกกำลังจะปรากฏถ้าผมได้มาปุ๊บเกมมันจะเปลี่ยนทันที เพราะฉะนั้น ต้องใจเย็นครับผมขาดอีกเท่าไหร่ ขาดอีกแค่หนึ่งพัน เออ โจเย้ยโดน อะไร เมื่อกี้ที่ผมตุยไงมันมันเลือดมันไม่พอไงจริงถ้าสมมติว่ามีอาโกนี่เนี่ยได้เลือดมาตั้งหกร้อยนะพลังชีวิตหกร้อยเลยนะ เฮ้ย เฮ้ยเอาแล้วโอ้ยนิดเดียว เอามาแล้วใกล้เลยครับผมครึ่งหนึ่งแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาอีกแล้วฟลอเรนติโน เอ้ยเอ้ยยังไงจะโอ้ได้มาตัวหนึ่งก็ตึงแล้ว โอ้โดนลุมขนาดนี้ไอ้
余裕だ。
เออไปไหน จ้าโอเค แล้วมาแล้วไง สิ่งนี้โอ้ยถ้าเมื่อกี้แบบว่าผมผมผมเออผมผม ผมอะ เป็นไงเกมเปลี่ยนจริงด้วยผมบอกว่าเกมมันจะเปลี่ยนแต่แต่ผมไม่ไม่ได้บอกว่ามันจะเปลี่ยนไปทางไหน เอ้ยใครกดยอมอ่ะอย่านะอย่านะแบนนะแบนนะ หยุดเดี๋ยวนี้โอ้ยเสียนิดเสียน้อยเสียนิดเสียน้อยใจเย็นเปลี่ยนฝั่งเราจริง เอ้ยรอก่อนรอก่อนเมื่อกี้อาจจะพลาดไงพลาดพลาดมามามา รอบนี้ของจริงละ มาแล้ว ตีติดเวทด้วย ทำได้ที่ไหนแล้วเนี่ยน้อยตัวนะที่จะทำได้เนี่ย โอ้โห หมดแล้วผมอ่ะตอนเนี้ย สู้ใครไม่ได้แล้วรอเคลียร์เลนอย่างเดียวสู้สู้ได้แค่ creep อะ ขนาด carry ผมยังต้องหนีครับ โอ้โห นี่ไง รับถอนถอนเสา ไปแล้วเว้ย เอาดิ นักถอนสิ่งปลูกสร้าง ต่อไปเป็นอะไรดี นี่คาถา slow ตี slow ให้เพื่อนเขาเรียกว่าตีแล้วถอยอาโกนี่พี่อาโกนี่ซื้อมาแล้วครับผมโอ้โหของดีขนาดนี้ ผม <laughs> ไม่ไม่ปล่อยหรอกไม่ปล่อย <coughs> รับรื้อถอนอสังหาริมทรัพย์บายมูเหมียว <laughs> หายต่อหน้าต่อตา ใช่ <laughs> ไม่เป็นไรครับผมเอ้ย โอ้โห โอ้โห โอ้ยเอาว่ะเอาว่าฟอเรนเฮ้ยขอโทษที่สบประมาทคุณครับขอโทษที่สบประมาทคุณครับผม เกิดไปบูย่าโอ้ยโอ้ยคาเฟนี่ตึงจัดเป็นพอบฟ้าแน่เลยเมื่อกี้ มาดูเลย มับ <laughs> ได้รับแล้วตึงจริงจริง เอ้ยจบเลยปะเนี่ย เอ้ย ยังไงไอ้หนุ่มยังไง ยังไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แต้มของพวกคุณน่ะคุณสัญญากับผมไว้แล้วใช่ไหมไปเอามาเดี๋ยวนี้อืมคนละโหวตสองโหวตผมก็เอาอะมาผมแคปไปแล้วนะแล้วหนึ่งเพิ่มก่อนเพิ่มก่อนเพิ่มรูปก่อนอย่าอย่าบิดผมไม่ได้หรอกนี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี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 ่อ่า โหวตแน่แต่พี่ต้องออกของเวทแล้วแล้วดูดูสิ่งที่ผมได้ตรงนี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 ้ ดูครับดูตรงนี้ นี่ <laughs> damage ผมเท่าไหร่วะโอ้โหสองหมื่นเก้าท้อเลยนี่ไงได้ฉายานักถอนป้อมจริงด้วยนักรื้อถอนอสังหาริมทรัพย์ <laughs> ผมโหวตให้แล้วโอ้ยขอบคุณแม่ครับผมเป็นพระคุณอย่างสูงเลยครับไหนดูซิแต้มโหวตตอนแรกเท่าไหร่หกพันป่ะโอ้ยเจ็ดพันเจ็ดโอ้ยขอบคุณมากมากครับผมขอบคุณมากมากครับสอนวิธีโหวตหน่อยอ่าวิธีโหวตเนี่ยผมง่ายๆเลยง่ายๆก็แค่เข้าเกมมาปุ๊บแล้วก็กดตรงนี้นะขวาขวาบนนะครับกิจกรรมผมคิดว่ากิจกรรมน่าจะอยู่ตั้งแต่วันที่สิบตุลาจนถึงวันที่ยี่สิบตุลานะครับจริงด้วยตั้งแต่วันที่สิบตุลาจนถึงยี่สิบตุลานะครับผมนี่โหวตก็แค่จริงๆต้องไปทำภารกิจตรงนี้นะครับกดสีทองทองนี่เล่นหรือว่า login หรือว่าอะไรเงี้ยก็จะได้รับโหวตมานะครับผมนี้เมื่อกี้ผมเล่นไปหมด ห้าวี ห้า สามเกมก็กดรับเลยเป็นสี่โหวตแล้วโอ้ไม่เกตสี่โหวตวิธีโหวตก็ง่ายๆเลยครับผมก็แค่ทุกคนเห็นหน้าคนที่ห้าไหมที่อยู่บรรทัดที่สองอ่ะที่แบบหน้ายิ้มยิ้มแบบหล่อๆเท่ๆหน่อยอะไรเงี้ยกดเข้าไปที่โหวตมีแต้มเท่าไหร่ใส่ไปให้หมดเลย <laughs> ผม อันนี้เขาเรียกปล้นแต้มนะปล้นแต้มแล้วก็กดยืนยันแค่นี้คุณก็จะได้โหวตให้มูเหมียวเรียบร้อยแล้วโอ้ขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะครับขอบคุณมากครับผม